เบลล่าราณีแปลงโฉมอวดลุคเจ้าหญิงสวยเหมือนหลุดออกมาจากนิยาย เรียกได้ว่าตอนนี้ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็โดนจับตามองอยู่ตลอดเวลาสำหรับเบลล่าราณีแคมเปญ กลับมาเป็นโสดอีกครั้งจนทำเอาหลายๆคนนั้นแอบจับจิ้นกับหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่ แต่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้นางเอกสาวเบลล่าราณีนั้นไม่ได้สนเรื่องความรักแต่ขอเน้นเรื่องการทำงาน และการดูแลคุณแม่ซึ่งไม่ว่าจะไปที่ไหนก็จะเห็นว่าทางด้านเบลล่าราณีพาคุณแม่ไปด้วยทุกที่ ล่าสุดทางด้านเบลล่าราณีอวดลุคเจ้าหญิงไปร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลแห่งความสุขส่งท้ายปี Mega Happiness Season 2023 The Santa's Toy Store ณ ศูนย์การค้าเมกาบางนา โดยเบลล่าราณีได้ไปในชุดทีมสีทองพร้อมมงกุฎซึ่งต้องบอกเลยว่าสวยงามดุจเจ้าหญิงเลยก็ว่าได้